ใครทำฝ้ายเหงาเนี่ยใจร้ายมากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ฝ้ายต้องเหงานะคะ
ใช่ค่ะ
มีงานกี่งานต้องตามกันไปให้หมดนะคะ
เย้
<laughs> รักที่สุดค่ะลูกคนนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ค่อยมีโอกาสเจอเท่าไหร่
เป็นเป็นแม่ที่น่ารักอีกคนนึงเลยนะคะครูบี
มีลูกเต็มเลยนะคะ
อยู่ในบ้าน
หาสามียังไม่ได้เลย
มีลูก ตายแล้วอย่านะอย่าคิดอะไรกับครูบีนะ
ล้อเล่นค่ะล้อเล่นเนี่ยลูกบุญธรรมทั้งนาน
อ๋อ ถ้าใครมาจีบไฟห่วงนะเนี่ยจะบอก
จริงป่ะลูกต้องผ่านฝ้ายก่อนใช่ไหมว่าผ่านคุณสมบัติได้หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่เดี๋ยวป้าจะ ดูให้หมดเลย
เนาะช่วยสแกนดีๆนะลูกถ้าไม่ดีไม่เอา
ค่ะครูบี ค่ะ
แต่ถ้าทางจะยากแล้วล่ะ
โอ๊ยไม่น่ารักไหมคะครูบีน่ารักไหม เห็นไหมครูบี
ขอบคุณค่ะ ก็มีลูกน่ารักไงอ่าจริงๆอยากเป็นอย่างคุณแม่ฝ้ายอะ ยังไงก็น่ารักเด็กๆเนาะ
เด็กค่ะ
รู้สึกไหมคะคุณแม่น้องฝ้ายเนี่ยเหมือนเป็นพี่สาวน้องฝ้ายมากกว่า
แล้วแบบแต่งตัว
ใช่ไหมคะ
ไฟแก่ไปเลยวันนี้
แปวจริงเหรอลูก
ใส่แสกชมพู shocking pink สั้นอะไรของแก
ก็เดี๋ยววันนี้รางวัลสงสัยเป็นของคุณแม่
ใช่ รางวัลวันนี้ได้ไปเลยนะเนี่ย ไม่สู้แม่ไม่ได้นะ
ใช่คุณแม่เนี่ยหัวจดเท้าเลยลูก
หัวจดเท้าเหมือนกันนะเนี่ยอะไรนะ อ่ะยกให้วันหนึ่ง
เอาเว้นไว้หนึ่งท่านนะคะ ท่านอื่นไม่เป็นไร โอเคค่ะงั้นขอบคุณนะคะฝ้าย
ใช่ครูบีขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครูบีคะ
พี่ขอบคุณค่ะลูกอุ้ยขอบคุณค่ะ โอ้โหฝ้ายอ่ะเป็นปลื้มขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ โหดีใจมากเลยนะคะจริงๆก็มีแฟนๆกระซิบเหมือนกันบอกว่าเนี่ยครูบีเวลาไปดูนี่คอนเสิร์ตนะจะต้องขึ้นมาร้องด้วยไฟก็เอ๊ะจะให้ร้องเพลงอะไรดีนะนึกอยู่ตั้งนานขอบคุณพี่นัทด้วยนะคะที่ ช่วยไกด์แนวทางในการร้องเพลงไม่งั้นไฟครูบีขึ้นอีกเพลงนี้ครูบีโต๊กกะใจแน่ๆเลยนะคะ ครูรักล่ะ ครูรักไม่ต้องร้อง <laughs> ครูรักไม่ต้องร้องเพลงเลยค่ะ ครูรักแค่เต้นกับฝ้ายเองอะ อ๋อ เออใช่ เดี๋ยวนะ โอ๊ยเดี๋ยวครูทันเขาเตรียมเพลงไว้แล้วว่าต้องลงเพลงไหน ครูทันทำอย่างเงี้ยค่ะขอห้าเพลงขอห้าเพลงหรือเพื่อขอห้าเพลงเพลงเดียวไม่เอาห้าเพลงแล้วกันอะไรเงี้ยครูทันไม่ต้องหลบหลังป้ายนะคะเพราะฝ้ายรู้แล้ว ถ้าไม่อยู่เดี๋ยวก็ตามขึ้นไปข้างบนเลยครูทันเดี๋ยวเตรียม ครึ่งครึ่งหลังครูทันเตรียมตัวนะคะลงมาด้านล่างได้เลยเพราะว่าครูทันบอกว่าปฏิเสธแต่หนูไม่ยอมเพราะว่าครูทันเนี่ยก็เหมือนคนจุดประกายให้ฝ้ายเหมือนกันนะคะที่ทำให้มีอัลบั้มผู้หญิงธรรมดาถ้าเกิดครูทันไม่เห็นแววเนี่ยอ๋อแป๊บนึงค่ะขอบคุณค่ะ ลูกใครอะคะ ลูกใครคะลูกข้างบนนะคะของใครเอ่ย ฮะ เอาเหรอคะ ตายแล้วพี่หน่อยมีลูกแล้วนะคะ พี่หน่อยมีลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สำหรับครูทันนะคะก็เป็นอีกคนเอออีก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 ท่านหนึ่งที่มีพระคุณกับฝ้ายนะคะก็คือครูทันเป็นคนที่ มองเห็น ความสามารถแล้วก็มองเห็นว่าฝ้ายน่าจะทำอะไรได้ก็เลย ให้โอกาสในการที่ทำให้ฝ้ายมีอัลบั้มเดี่ยวแล้วก็ทำให้ทุกๆคนได้ดีใจเพราะทุกคนก็ลุ้นว่าฝ้ายจะมีอัลบั้มเดี่ยวหรือเปล่าฝ้ายก็ลุ้นเหมือนกันวันนั้น พอครูทันบอกจำได้ว่าแบบตื่นเต้นมากแต่ก็ยังไม่กล้าบอกใครเพราะว่ากลัวแบบ เอ๊ะมันจะจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสรุปจริงๆแล้วก็ได้เห็นเพลงซึ่งครูทันเป็นคนแต่งเองคือเพลงมือที่สามขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เพลงนี้ก็ทำให้หลายๆคนไม่ใช่เฉพาะพวกเราเนี่ยก็คือทั่วประเทศเลยรู้จักฝ้ายแล้วก็ขอบคุณทุกๆคะแนนโหวตด้วยที่ ได้โหวตให้ฝ้ายทำให้ติดชาร์ตทั้งหมดกี่ชาร์ตนะคะครูทัน ยี่สิบเจ็ดชาร์ตทั่วประเทศนะคะเย้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะเอ่อถ้าไม่ได้ครูทันก็ไม่มีเพลงในอัลบั้มนี้เหมือนกันนะคะขอบคุณจริงๆไอ้ยังวะ เสียงผู้ใดไป เอวอยู่ข้างบนลงมาข้างล่างดีกว่าไหม เด็กคนเมื่อกี้นะคะลูกพี่หน่อยที่ให้ดอกกุหลาบไปอ้าวหลาน พี่หน่อยบอกว่าหลานค่ะหลาน อันละค่ะ เมื่อสักครู่ก็ที่ร้องกับครูบีไปนะคะก็เหงาแทนกันดูไหมนะคะเป็นเพลงของน้องพระแพงนะคะก็ เป็นน้องอีกคนหนึ่งที่เก่งมากๆเลยคนนี้เพลงของเขาก็แต่ละเพลงก็เพราะมากๆวันนี้ก็เลยไม่ไม่เอามาเพลงเดียวดีกว่า เพลงโปรโมทเขาเพลงอะไรนะ เพลงอะไรนะ อะไรนะ